ระสุนยูเรเนียมสร้างมาจากยูเรเนียมแบบเดียวกับที่สร้างระเบิดนิวเคลียร์หรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบ กระสุนยูเรเนียมเป็นสิ่งที่สร้างมาจากยูเรเนียม ซึ่งเป็นวัสดุที่ใช้ในการผลิตระเบิดนิวเคลียร์และพลังงานนิวเคลียร์บางชนิด ยูเรเนียมนั้นมีหลายธาตุอิสระ แต่มีธาตุอิสระ สอง ชนิดที่เป็นความสนใจหลักคือ ยู สองสามห้า และ ยู สองสามแปด โดย ยู สองสามห้า เป็นธาตุอิสระที่สามารถริเริ่มการตอบสนองเชิงนิวเคลียร์ได้ และถูกใช้ในการผลิตระเบิดนิวเคลียร์ แต่กระสุนยูเรเนียมที่ใช้ในสนามรบนั้น โดยทั่วไปแล้วทำมาจากยูเรเนียมด้อยสมรรถนะ ผลพลอยได้ที่เหลือจากกระบวนการเสริมสมรรถนะหรือการสกัดแร่ยูเรเนียมสำหรับนำไปใช้ในเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์หรือในอาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งกระสุนยูเรเนียมจะมีปริมาณ ยู สองสามห้า ที่ลดลงอย่างมาก แต่ยังมีคุณสมบัติทางกายภาพที่ทำให้เหมาะสมสำหรับการใช้ผลิตกระสุน กระสุนยูเรเนียมมีน้ำหนักสูง และสามารถทะลุทะลวงเกราะได้ดี เมื่อเทียบกับกระสุนทั่วไป แต่มันก็ยังคงมีประเด็นเกี่ยวกับผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม และสุขภาพที่ยังคงเป็นประเด็นถกเถียงกันจนถึงปัจจุบัน